คุณพ่อคุณแม่หลายคนนี่เขาเป็นห่วงกลัวว่าลูกของเขาเนี่ยเติบโตไปแล้วจะไม่สามารถที่จะรู้ว่าตัวเองนี่ชอบอะไร คือคุณพ่อคุณแม่ประสบปัญหานี้อยู่ แล้วก็กลัวว่าลูกตัวเองเนี่ยจะประสบปัญหาซ้ำและซ้อนเหมือนคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องคอยปรับคอยจูนให้ลูก ถ้าเป็นไปได้ เราต้องค่อยๆพูดตั้งกับลูกตั้งแต่ตอนเล็กๆเบบีเลย แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีทางลัดที่จะทำให้เราสามารถที่จะรู้ว่าลูกของเราเนี่ยชอบอะไรแล้วก็ไม่ชอบอะไร ด้วยการตั้งคำถามง่ายๆ อาจารย์เล่จะสอนให้พวกเราหัดตั้งคำถามให้ลูกเป็นข้อคำถามที่ง่ายๆ แต่มันจะดึงศักยภาพของความเป็นลูกของเราออกมาอย่างมหาศาล วันนี้อาจารย์เล่จะให้หนึ่งข้อในการตั้งคำถามให้ลูกง่ายๆเลย ที่จะดึงศักยภาพของลูกออกมาได้อย่างเต็มเปี่ยม ถามลูกไปว่าลูกตื่นขึ้นมาแล้วลูกแฮปปี้แล้วก็มีความสุขกับการทำอะไรที่สุดในโลก การตั้งคำถามให้กับลูกที่ถูกต้องแบบนี้มันจะทำให้ลูกของเราง่ายต่อการค้นหาศักยภาพที่แท้จริงของลูกออกมาแล้วก็ใช้อย่างเต็มที่ ถ้าไม่เชื่อคุณพ่อคุณแม่ลองเอาไปใช้ดูนะ แล้วกลับมาบอกกันหน่อยว่าผลเป็นยังไงบ้าง แล้วคุณพ่อคุณแม่มีข้อคำถามอะไรดีๆ ที่จะถามลูกของเราเพื่อดึงศักยภาพพิมพ์มาหน่อย กดติดตามเพจอาจารย์เรศไว้ ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะคะ เพจของอาจารย์เรศไม่ได้สอนให้คุณเลี้ยงลูกให้แค่มีความสุข แต่เพจของอาจารย์เรศสอนให้คุณเนี่ยดึงศักยภาพของลูกออกมาให้เต็มที่